สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ระดับเอเชียเลยนะครับที่การันตีความเป็นที่หนึ่งของธุรกิจการให้บริการปลูกผมครบวงจรที่สุดของประเทศไทยสำหรับ BEQ Group ผู้ประกอบการธุรกิจปลูกผมด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยและให้คำปรึกษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่บริหารงานโดยนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงคุณพรศักดิ์เจียมสว่างพรและจากผลงานความสำเร็จของธุรกิจทำให้ล่าสุด BEQ Group ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล World Class Award สองพันยี่สิบสอง จากสมาคมพัฒนาศิลปาชีพและสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ไปเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร
ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับโลกเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะครับแล้วก็แต่ว่าปัญหาผมเนี่ยนอกจากในประเทศไทยเนี่ยที่คนเราเนี่ยกังวลแล้วเนี่ยในต่างชาติเองเนี่ยครับก็กังวลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายอย่างเดียวนะครับผู้หญิงเองเด็กเองหรือว่าคนที่สูงอายุเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับในปัจจุบันนะครับ BEQ เนี่ยได้มีความร่วมมือกับประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปเองนะครับเพื่อที่จะพัฒนา Product แล้วก็พัฒนากระบวนการปลูกผมให้มีมาตรฐานมากขึ้นนะครับเพื่อที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นฮับในเรื่องการปลูกผมในอนาคตครับแน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งในพันธกิจหลักของเรานะครับเราต้องการให้ BEQ เนี่ยเป็นฮับของการปลูกผมนะครับและเราจะสร้างให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการปลูกผมของเอเชียนะครับดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันอย่างที่บอกครับว่าเรามีการ partner นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้จากต่างประเทศนะครับหรือว่าองค์กรต่างๆทั้งในแล้วก็นอกประเทศนะครับเพื่อยกระดับมาตรฐานของเรานะครับอย่างหนึ่งที่สำคัญครับในปัจจุบันเนี่ยเราสร้างสถาบันการปลูกผมนะครับเป็นสถาบันการสอนนะครับชื่อ Pavicon Academy สถาบันนี้เนี่ยจะส่งเสริมองค์ความรู้แล้วก็กระจายไปสู่คนหลายๆภูมิภาคนะครับรวมถึงในยุโรปแล้วก็ในอเมริกาเองด้วยครับผมต้องบอกว่าเราเป็นที่แรกและที่เดียวนะครับที่ให้บริการครบวงจรไม่ว่าจะเป็นการปลูกผมนะครับเรามีคลินิกปลูกผมนะครับสองคือสถาบันการสอนนะครับเราสอนแพทย์เราสอนผู้ช่วยแพทย์แล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจด้วยนะครับอันดับสามครับเราเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับแล้วก็พัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมแล้วก็เวชภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการทำธุรกิจด้านนี้นะครับอย่าลืม BEQ ครับ ต้องบอกว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนจัดงานนะครับแล้วก็เป็นรางวัลแรกในฐานะที่เป็น international นะครับแล้วก็ในปีหน้านะครับเรามีการโปรเจกต์หรือวางแผนนะครับขยายตลาดจากประเทศไทยเนี่ยไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญครับเราจะเข้าไปสู่ภูมิภาคอื่นๆอย่างเช่นอเมริกาแล้วก็ยุโรปเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะปลูกผมอยากจะเรียนนะครับอยากจะทำธุรกิจหรือใครต้องการสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับเชิญที่ BEQ Group ได้เลยนะครับ